เรื่อง น้ำตาทะเล สำหรับโลกที่กำลังถูกทำร้าย ลูกเต่าทะเลตัวน้อย ค่อยๆคุ้ยทรายขึ้นมา แล้วเดินมุ่งหน้าสู่ทะเล ทะเลเรียกหา ลูกเต่าจ๋าเดินมาไวๆ คลื่นซัดสาดให้กำลังใจ สู้ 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 ทะเลโอบกอดลูกเต่าไว้ เต่าน้อยจึงอบอุ่นหัวใจ เหมือนมีแม่อยู่ใกล้ๆ ปลอดภัยในทะเล เต่าน้อยจึงวางใจ ว่ายน้ำเล่นอย่างสุขใจ เมื่ออยู่ในท้องทะเล ลูกเต่าน้อยเห็นทะเลเป็นแม่ที่ดูแลห่วงใย ให้ที่พักพิงอาศัย ให้ทั้งอาหารหล่อเลี้ยงจนเติบใหญ่ และยังมีเพื่อนในทะเลมากมายที่มาคอยต้อนรับ สายใยของทะเลและสัตว์น้อยใหญ่ เกี่ยวพันกันในท้องทะเลมานานแสนนาน วันคืนเปลี่ยนไป มีบ้านเรือน มีร้านค้า ร้านอาหารเริ่มมาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็มาอยู่ในทะเล ทุกวันมีสิ่งของมากมาย ทิ้งเกลื่อนหาดทราย ทิ้งลงไปในทะเล ท้องทะเลกว้างใหญ่ ไม่ได้มีไว้สำหรับสิ่งที่คนไม่ต้องการ ทะเลจึงส่งสิ่งเหล่านั้น คืนกลับฝั่งดังเดิม วันหนึ่ง ลูกเต่าน้อยที่เติบใหญ่เดินเข้าไปติดอยู่ในถุงพลาสติกใส ทำอย่างไรก็ออกไม่ได้ ถุงใสบางเหมือนกรงขังที่แทบมองไม่เห็น แสงแดดที่แผดเผาอยู่ริมหาดทำให้อากาศในถุงยิ่งร้อน เต่าน้อยดิ้นรนก็ยิ่งเหนื่อยอ่อน แทบไร้เรี่ยวแรง ได้แต่พึมพำเบาๆ แม่จ๋า ช่วยด้วย หลายครั้งที่แม่ต้องทนเมื่อคนทำร้ายแม่ แต่แม่จะไม่ทนเมื่อคนทำร้ายลูก สู้ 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 แม่มารับเจ้ากลับบ้านของเรา อดทนไว้ สู้สู้ เพื่อนๆในท้องทะเลมาให้กำลังใจเต่าน้อยในถุงใสบางๆ คอยว่ายอยู่เคียงข้างไม่ให้อ้างว้าง ช่วยกันหาทางให้พ้นจากถุงมหาภัย เพื่อนสัตว์ทั้งหลายช่วยกันทำลายกรงขัง หมึกฉุดดึงรั้ง โลมากัดถึงสุดพลัง ทุกตัวช่วยกันอย่างมีความหวัง แล้วในที่สุดถุงก็หลุดออกไป เต่าน้อยและเพื่อนๆ จึงว่ายน้ำลึกลงไปใต้ท้องทะเล ให้แม่เฮกล่อม หวังเพียงกรงขังทั้งหลายจะยังไม่บุกไปทำลายถึงอาณาจักรใต้ท้องทะเล